ดอกแรกแหกหมานย้ายหน่อยติเพิ่น
เอาแต่ปูแล้วก็ทูจ้าแล้วก็มาก็อ้อมมาหันก็เขานำมาจับบังหันล่ะสิไปใส่โอ๊ย
พี่น้อง <laughs> อุ้ยปวกตาบใหญ่
แต่ว่าไปฮอดเขาไล่เขาตะแก่โลดแม่ไปอยู่แบก
พี่น้องเอ้ย เออ อืม
อีปีกว่าผู้เตะบ่เป็นต้องเก็บขาเลย
<laughs> อุ้ยเห็ดเพิ่นน่ะมันจะดอกใหญ่ๆบานทะเลทะเลเห็ดเกลือหนูให้ไอ้นั่นให้ไอ้ไอ้พองอืม
เอาดอก เอาเลยเอาเพราะว่ามันเอือด
อืม
มีดอกเดียวเอาแม่หล่นเราไปไว้ตะเกียงใส่มือ
มันก็แซ่บคือเก่าบู๊ดอกนี่มันมาหนาดีแท้เห็ดนาแลแม่
ก็หวานเลยเนาะ
มางามแท้น่ะแต่ว่าบินแต่ว่าหนาเนาะ บู๊มันได้แต่ดอกใหญ่ๆเห็ดไหม <laughs> จะจัมโบ้อันนี้หยังน่ะเห็ดเผิงยกยุงอืมเห็ดเผิงนกยุง
เครื่องสาด สาด
เห็ดเผิงซาดตัวนี้มันมันสิออกขมๆจักหน่อยตัวนี้
หน้าหอก็เอินเออหน้าหอก็เอิน
อันนี้เพิ่นสิออกขมๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ไหนเดียว
อืม
แกงใส่หมู
แต่ว่าแม่อ้วนสาวอุบลเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเพิ่นว่ามันขม
อืม แกงใส่หมูมันบ่เป็นหยัง
แม่น
มันอยู่ผู้เดียวเนาะเอออยู่ในคลิปก็กินว่าสั่นไม่ว่าจังว่าแซ่บ
อันนี้เฮ็ดอัน กิ เอา เอาเห็ดปวกก็อยู่ทางนี้ก็มี
จากทิ่มลงตัวแล้วหัวมัน
เออโอ้หัวมันเตี้ย
ก็พอเด้ ก็พอก็ได้กะติพอนี่ล่ะนี่
เห็ดปวกพี่น้อง
ยกแรกแหกหมานนี่ได้นี่
เจ้เออตอนซ้อนเนาะ
นี่จุ่มสองอันนี่อยู่โพน
เอ อ
ที่ละวันเฮ็ดไข่
<laughs> อืม
อ้าวไก่ว่ามันเป็นเฮ็ดไข่กันเนาะ
หมูดอกใหญ่อยู่มองแถวปูนบ่
โอ้ยแต่ก้อนจีดอ่ะโพนโดนก้อนจีดอ่ะ
โอ้คนกรีดแล้วน่ะ ปกติหนูไปหนูก็ไปแถวนั้นปั๊บเลยได้เพราะหนูเคยได้บัดนี้ปานนั้นโอ้ว่าคนเข่าหลายคนคือสิไตว่าซั่นก็เลยบ่ไป
ก็ไม่ใช่ขี่รถไฟฟ้ามา คนเราอยู่หันได้หนาแม่พวงเออ
ติล่ะ ติล่ะอืม นั่นล่ะหนูว่ามันอยู่ใกล้ถนนหนูก็เลยว่าโอ้บ่ไปดอกว่าซั่นหนูก็เลยมาฟังทางใน
ก็ไปว่าไหนปีมันก็แม่บัวเลยสั่งเขาแบกโลดแล้วจะ
เออหนูก็เลยมาฟังทางใน
ให้เขาไปอยู่แบกกันดิ
เออ
แล้วนั่นเป็นเอิ้นหากงกัวได้บัดนี้
ฟังทางในก็บ่ได้หยังดอกอยู่ทางในหนูบ่ทันได้เฮ็ดเด้เข้ามาหมู่หั่น
โอ้ยก็ได้หม่องละเด็กละน้อยไปดอกบ่มีหม่องละหลายดอก
มาได้ พี่ทั้ง อืมงามเนาะพี่น้องเนาะโอ้มังบุ้ยไข่ดอกนี้เห็นที่แรกงามเขาได้นี่เนาะ
เอาว่าใบไม้ที่แหลก
โอ้ ย มันซ้อนสีนี่แหมซ้อนสีเฮ็ดเฮ็ด
หันกันไปวันว่ามัน ละงู
เฮ็ดละโงกแม่เขางามเนาะสีเหลืองสีขาวแล้วก็มันซ้อนมันซ้อนแต่เฮ็ดละโงกว่าสิดีใจก็ได้เฮ็ดปวกคันที่ได้เฮ็ดละโงก
เออมัน
มันเฮ็ดปวกเพิ่นพี่น้อง
มันอืด
อืม เอ้ยพอได้อยู่สองหมู่มื้อนี้ใครอยู่นั่นล่ะได้ซ้ำนั่นล่ะเฮ็ด โอ้ย
เห็ดหมูจะไม่พวงเด้พอ
อืมขา
เป็นต้องพ่อผู้เดียวเด้
พี่น้องนั่นน่ะขาเขาเป็นตะหวานบ่
เขาเอิ้นไปเอาน้ำเด้ก็มัน มันนั่งเป็นเห็ดบานนั่นแล้วมันโรยแล้วก็บ่โรยมันงัดได้หลายคืออย่างนี้เด้หมูใหญ่
อืม นั่นน่ะ อืมโอ้เฮ็ดปวกนี่บ่
แต่ว่ามันโรยเออมันโรยหลาย
อืม
สามคนเนาะ
ป้ามึงขายหยังล่ะมาได้หลายดอกอยู่ตัวนี้
นี่เด้ก็อยู่คู่กัน
เออโอ้บ่ล่ะอืมเฮ็ดปวกเลยพี่น้อง
ก็นั่นผู้หัวหลุดขาใหญ่ๆมิแต่ขาเด้อนั่นล่ะ
อันนี้ก็ยังเอาได้อยู่บ่อยู่นี่
แกนจริงๆเดี๋ยวนั้นจะเป็นหยัง
โอ้แกนก็สร้างแล้วมันสีบ่เป็นตาแซ่บ
มันก็จะมันแล้ว ต้มแล้วก็หวานเหมือนเดิม
โอ้ยเสียงหยัง
กันแต่ว่ากันพ่อหวานสิซ้ำนี่สิงามเห็นไหมพวง
เดี๋ยวมึงพี่น้อย เออไปหาเฮ็ดน้ำกันน่ะบ่พอกันติ บัดนี้ก็เลยบ่ได้บ่ได้มีสาวพวงไหวไหวเฮ็ดคือเก่า <laughs> หญิงพวงไหวเฮ็ดโอ้เพิ่นพ่อหมู่ใหญ่เพิ่นพ่อหมู่ใหญ่หญิงพวงมื้อนี้
อืมเพิ่นเอิ้นหมู่เอาเด้อ
เออเพิ่นบ่เอิ้นหมู่ไปเอาเห็ดนำมีแต่เห็ดปวกพี่น้องป้ามังผู้รู้ใหญ่นี่ก็ได้
เออบัดนี้ย่างมาออกมาตัวนี้
โอ้ คนคนมักเห็ดเด้อพี่น้องจังสิฮู้ว่าจังสิตื่นเต้นเรื่องกับเห็ดคันคนบ่มักก็บ่ตื่นเต้นดอก
นี่ก็เรามักแล้วไป
เออ อันนี้เพิ่นมักเห็ดเนาะเฮามักเห็ดเฮาก็ตื่นเต้นตัว แต่ว่าผู้ขาตื่นเต้นที่สุดก็คือได้เห็ดละโงก
นี่มันดอกงามดอกใหญ่แต่มัน
อืม แต่ว่าได้เห็ดเต้าตัวยังได้หลาย ได้เห็ดละโงกขาวหลาย อืม เห็ดปวก อันนี้กะละมังเห็ดปวกอันนี้พอดีเอาไว้ถ้าจำหน่ายบ่หันแยกจังซี่
เออล่างไว้ก็เรามองว่ามันติ่งกัน แต่กินนี่ละหายากให้
อันนี้เห็ดรวมเจ้
สิลวกไว้
เห็ดลูกค้าก็มี ได้ดอกหนึ่ง
จะลวกไว้ก็จะลวกไว้หายาก
อืม เอาลวกไว้อยู่นี่เต็มตู้อยู่
นี่มีผู้เดียวหนุ่มก็เบียกผู้เดียวหนุ่มก็หมู
มีแต่เห็ดปวก อ๋ออยู่ในนี่ล่ะเจ้
น่า น่าจะได้ซ้ำนี่เหมือนเนาะโอ้สวยงามนี่จังที่เป็นตะขาย
เนาะโอ้สุบรูป ตอนแม่แม่มันแม่สมได้แต่ดอกงามๆมันบานก็ได้กับแม่พรไหม
จังที่เป็นตะจำนายมันงาม
อืม
เป็นบานเลยบ่อยากจำปานใดมันบ่งาม
<laughs> อันสอนเห็นเห็ดกันสอนพี่น้องเอ้ย
ขายก็จะขายงามอยู่บ่จะขายขี้ลายให้เฮ็ดก็ได้
คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะเอาเห็ดมาอ่างสิดอก <laughs> คนคนอันนี้เห็ดเนาะ